สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะพบกับ Baantiwa เช่นเคยค่ะวันนี้เรามาทำขนมจากมันม่วงกันค่ะ ในวันนี้เราจะทำขนมถ้วยฟูจากมันม่วงโดยการใช้ถ้วยเซรามิกขนาด4นิ้วแทนการใช้ถ้วยตะไลขนาดเล็กๆถ้าเราทำขนมปริมาณมากๆจะช่วยให้เราลดเวลาในการหยอดขนมลงในถ้วยขนาดเล็กขนมที่ได้จะมีความนุ่มฟูและอร่อยเต็มคำมากๆเลยค่ะเราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ เริ่มจากการนำมันม่วงนึ่งสุกจำนวน 60 กรัมมาบดให้ละเอียด จากนั้นนำมาใส่ในชามผสม จากนั้นเติมน้ำเปล่าจำนวน 50 มิลลิลิตรใส่รวมลงไป และคนส่วนผสมให้เข้ากันดีกับมันม่วงค่ะ เมื่อคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว จากนั้นเติมกะทิจำนวน 150 มิลลิลิตรใส่รวมลงไป จากนั้นเติมน้ำตาลจำนวน 80 กรัม ความหวานสามารถปรับเปลี่ยนได้เติมเกลือจำนวนเศษ1/4ช้อนชา ยีสต์แห้งจำนวนครึ่งช้อนชา ใส่รวมลงไปนะคะ จากนั้นใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ จากนั้นนำแป้งข้าวเจ้าจำนวน 150 กรัมใส่รวมลงไป วันนี้จะใช้ตะแกรงร่อนเพื่อเอาเศษแป้งออก หรือเพื่อนๆจะไม่ร่อนแป้งก็ได้ค่ะ ในสูตรนี้เราจะไม่ใช้ผงฟู เนื่องจากผงฟูจะทำให้สีมันม่วงเปลี่ยนไป จากนั้นใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันจนไม่เหลือฝุ่นแป้ง และส่วนผสมเนียนเข้ากันดีค่ะ เราก็จะได้ส่วนผสมที่มีความเหลวประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราจะพักแป้งไว้เป็นเวลาประมาณ 1 ชั่วโมง เพื่อเป็นการหมักแป้งและให้ยีสต์ทำงาน เวลาในการหมักนะคะ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องด้วยค่ะ ถ้าอุณหภูมิห้องร้อนนะคะ ก็จะใช้เวลาน้อยลงค่ะ หลังจากที่พักแป้งครบเวลาแป้งจะมีความเหนียวข้นขึ้นแบบนี้ค่ะ คนแป้งให้เข้ากันก่อนอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากนั้นเราจะนำไปหยอดใส่พิมพ์ขนม และนำไปนึ่งได้เลยค่ะ แต่ก่อนที่จะหยอดใส่พิมพ์ขนมนะคะ เราจะนำมันม่วงหั่นเต๋าเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ใส่ผสมรวมกับแป้งเพื่อให้ได้รสสัมผัสของมันม่วงและมีความอร่อยมากยิ่งขึ้น จากนั้นตักส่วนผสมของแป้งลงในถ้วยสำหรับนึ่งได้เลยค่ะ ถ้วยที่ใช้ในการนึ่งจะต้องเป็นถ้วยที่มีลักษณะปากแคบ เช่นถ้วยตะไลขนาดเล็ก หรือจะเป็นกระทงใบตองก็ได้ค่ะ ซึ่งในวันนี้เราจะใช้ถ้วยเซรามิกขนาด 4 นิ้วในการนึ่ง ทาน้ำมันพืชบางๆก่อน จากนั้นตักส่วนผสมของแป้งเกือบเต็มถ้วย และโรยหน้าด้วยมันม่วงหั่นเต๋าอีกครั้ง นำไปนึ่งด้วยไฟแรง เป็นเวลา 15 นาทีโดยการปิดฝาไว้ตลอดระยะเวลาการนึ่ง พอครบเวลานำขนมออกมาพักให้คลายร้อน และนำขนมออกจากถ้วยได้เลยค่ะ ในขั้นตอนของการนำขนมออกจากถ้วยเราทำได้ง่ายๆโดยการใช้ไม้พายค่อยๆแซะที่ขอบของถ้วยนะคะจากนั้นนำขนมออกได้ง่ายๆแบบนี้ค่ะ ขนมที่นึ่งสุกใหม่ๆแบบนี้มีความหอมมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เนื้อขนมจะมีความนุ่มฟูและมีรสสัมผัสของมันม่วงอร่อยเข้ากันมากๆเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะขนมถ้วยฟูสูตรมันม่วง เพื่อนๆลองนำวิธีนี้ไปทำดูนะคะทำไม่ยากเลยค่ะทำได้ง่ายๆที่บ้านกันเลยขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้ Baantiwa ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ